มันไปอยู่ในซอกอีกด้วยโอ้โหตายแน่
จิตเข้ากล้องแล้วนะกำลังขายนะขอให้ดีนะวันนี้ไปถึงกรุงเทพมา
ไปทั่วประเทศนะเอาหน้าหลบๆหน่อยนะ
โดนอะไรไม่โดนโดนเออปากแหวนพอดีเลย
โดนปลายแกะมันไม่งับอะเหรอตอนนี้มันก็ดูดเอ้ยอะ
อืมไม่ดูดไม่ดูด
โดนหัวอย่างเงี้ยไม่แผลไม่เยอะ
มันดูดนะโคนดูดปึ๊บ
เราต้องพลาดด้วยใกล้จะขึ้นแล้วครับใกล้จะได้แล้วครับ
หุยหุยไปไหนอะหุย
ตอนนี้ล้วงอยู่ครับล้วงอยู่ครับ
กำลังล้วงค่ะล้วง
นี่นะครับ แสนสาหัสแสนยากยังไงก็ต้องเสร็จเขาครับคนนี้
นักล่า
นักล่าปลาไหล
ถ้าของแท้โลสองร้อยก็กินไปเถอะ
เขาเรียกอาจารย์ไหลแถวนี้
จะได้
อ๋ออาจารย์ไหลเหรอ
มาแล้วไม่ผิดหวัง เกิดไม่ได้ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ใช่เราเป็นตะคริว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ
อื้อหือลึกแค่ลุงเดี๋ยวนะแป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น
มาแล้วอาจารย์ไหลบอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใจเย็น
แฟนๆจะได้ชมแล้วว่าจะได้อะไรขึ้นมา
เอาครูอุ้ยมาถ่ายวิดีโอ
เนี่ยเดี๋ยวให้อุ๋ยโพสท่ากับปลาไหล
ใช่ใช่นี่วันนี้อยู่ไหนอะชอบจริง
โอ้โห ไปซ่อนยังไงกันเนาะ
ตอนไปบอกต้นตาลกระแทงสองเจ็ดเจอเลยตอนนั้นเจ็ดเจ็ดเอ้าเสร็จเลย
อืม
โอ้โห แม่นจริงๆนะครับพลังเหล้าขาวครับแกกินเหล้าขาวทุกวันนั่น
มือ ไม่ต้องใช้ไอ้นี่เลย มือล้วงขี้เลน
อือหือ
อาชีพหลักจับไก่อาชีพรองแทงปลาไหล
อืมดูด
อื้อหือ มันติดอะไรมาเอาตัวมันขัดรูไว้เหรอ
มันดูดขี้เลน
อืม
มันดูดมันดูดขี้เลนมันด้วย
ยิ่งเจ็บมันก็ยิ่งขัดยิ่งพันยิ่ง
อื้อหือมันไปขัดไงวะเนี่ยโอ้โห
มันขัดกันลากไม้
แม่มตัวมันอยู่ในรูไปโดนหัวมันพอดีเลย แล้วดึงดึงมันลำบากไงลุง
อ๋อเลยไม่มีจังหวะดึงแต่ว่าติดก็กลางคอเนี่ยจะจับหัวได้
จ้า มันไม่มีจังหวะดึงไง
เอาจอบไหม
เอาละ
ถึงขั้นกับจานจานร้องอูหูเลยมาแล้วมาแล้ว
ถอยถอยกันเดี๋ยวถ้าไปโดน
เอาแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยนโพสท่า
อ่า
โพสท่าก่อนโพสท่าก่อน
อ่า จานจานจานชูกล้องหน่อยจานคุยกล้องดูหน่อย
ล้าง
อ่า
นี่ครับได้มาแล้วครับ
ตัวที่สอง่
นี ตัวที่สองตัวที่สองมานี่
สอง
ชื่อนั่นอ้าว
เอาเอาหนีไปแล้ว
อ้าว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 
อ้าวอ้าวอ้าวหายลงมือ
จับได้ทั้งหมดน่าเรียบร้อย
อืม
อ้าว ใส่ถุง เสร็จ เตรียมผัดเผ็ด
อ๋อครึ่งโลแล้วสองตัว